หากท่านผู้ชมท่านใด เดินทางผ่านไปในย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ท่านคงจะเคยได้พบกับสถาปัตยกรรมสวยงามในลักษณะของพระอุโบสถ ตั้งอยู่บนเรือสุพรรณหงส์ขนาดใหญ่โต ประทับใจแก่ผู้ที่ได้พบได้เห็น และนั่นก็เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของวัดชลอ วัดที่เปี่ยมไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง และมีพิธีกรรมทางศาสนาตลอดจนกิจกรรมที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอันเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ทั่วทั่วบริเวณวัดก็จะพบกับความเป็นระเบียบเรียบร้อยและถาวรวัตถุครบครัน สมเป็นศาสนสถานที่เจริญแล้ว และที่วัดชลอแห่งนี้นั้น เจริญรุ่งเรืองเช่นนี้ได้ก็ด้วยภายใต้การปกครองดูแลจากท่านเจ้าอาวาสผู้ที่เป็นแกนนำในการดูแลพระภิกษุสงฆ์และสามเณรรวมไปถึงทานศรัทธาทั้งหลายที่ต่างหลั่งไหลมาร่วมบุญกับท่านอยู่อย่างไม่ขาดสาย ด้วยความเคารพนับถืออย่างแท้จริง ชาวบ้านร้านค้าที่เดินทางมาที่วัดชลอแห่งนี้มีความตั้งใจจริงที่จะมาสักการะหลวงพ่อสุเทพหรือพระครูนนทปัญญาวิมลท่านเจ้าอาวาสวัดชลอบางกรวยนนทบุรี หลวงพ่อสุเทพนั้น แต่เดิมทีเดียวแล้วท่านเองก็ไม่ใช่คนที่จังหวัดนนทบุรีแห่งนี้ แต่เสมือนพรหมลิขิตที่ทำให้หลวงพ่อสุเทพท่านต้องเดินทางไกลตระเวนไปหลายต่อหลายที่เพื่อศึกษาเล่าเรียนพระธรรม ทั้งๆที่ในครั้งแรกที่ท่านได้ตั้งใจที่จะบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์นั้น หลวงพ่อสุเทพเองท่านก็ไม่ได้คิดว่าท่านจะต้องเป็นพระภิกษุสงฆ์อย่างเช่นทุกวันนี้ ท่านเพียงคิดว่าจะบวชเพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณ พ่อแม่บุพการีอย่างเช่นชายไทยทั่วไปเพียงพรรษาสองพรรษาเท่านั้นหลวงพ่อสุเทพท่านได้เล่าให้ฟังว่า แต่เดิมท่านเป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่อายุได้สามขวบ โยมบิดาท่านมีนามว่าพ่อชนก โยมมารดามีนามว่าทองสุขนามสกุลณรงค์ฤทธิ์ บ้านเกิดท่านอยู่ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช โยมมารดาท่านเสียตั้งแต่ท่านอายุได้สามขวบ
อาตมาเกิดที่ นครศรีธรรมราชอำเภอปากพนังจังหวัด ก็ได้ ศึกษาเราเรียนจบประถมสี่ก็ได้มาเรียน ก้าวจะเรียนมหนึ่งก็ได้เดินทางออกจากนครศรีธรรมราชหรือออกจากปากพนัง ลงเรือมาขึ้นเกาะสมุย แล้วก็ลงเรือติดเรือมา มาอยู่ที่ขึ้นที่ท่าวัดเกาะ ที่กรุงเทพ แล้วก็ลงเรือกลับไปเกาะสมุยอีก ไปอยู่เกาะสมุยเป็นเวลา จนบวชเณร
หลังจากที่ท่านได้ศึกษาจบในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่แล้ว ท่านก็มีโอกาสเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครเป็นครั้งแรก โดยที่ในครั้งกระนั้นท่านเองติดเรือซึ่งท่านได้ไปขึ้นมาจากเกาะสมุยมาอยู่ที่ท่าวัดเกาะกรุงเทพมหานครได้ไม่นานท่านก็เดินทางกลับไปที่เกาะสมุยอีกครั้งหนึ่งโดยครั้งนี้เองที่ท่านได้มีโอกาสบวชเป็นสามเณรที่วัดคงคาสวรรค์อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช บวชเสร็จก็มาอยู่ที่เกาะสมุยจนกระทั่งอายุของท่านนั้นครบที่จะอุปสมบท ท่านจึงได้ตัดสินใจที่จะเดินทางกลับนครศรีธรรมราชอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในขณะนั้นหลวงพ่อสุเทพท่านได้จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งแล้ว แต่ว่าในใจของท่านนั้นการเดินทางกลับมาบ้านในครั้งนี้ท่านมีความตั้งใจว่าตัวท่านเองนั้นจะบวชเรียนเพียงพรรษาหรือว่าสองพรรษาเท่านั้นเพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณบิดามารดา และเป็นการบวชให้ได้รู้จักความดีความชั่วให้ธรรมะได้ขัดเกลาจิตใจให้ผ่องแผ้วซึ่งเป็นความรู้สึกนึกคิดของท่านในสมัยนั้น ท่านผู้ชมครับ อีกสักครู่นะครับเราจะมาติดตามเรื่องราวของหลวงพ่อสุเทพแห่งวัดชลอบางกรวยนนทบุรีกันต่อหลังจากพักกันสักครู่ครับ เรื่องราวของหลวงพ่อสุเทพแห่งวัดชลอบางกรวยนนทบุรีหรือพระครูนนทปัญญาวิมลพระเกจิอาจารย์ที่มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธา และเป็นผู้พัฒนาสร้างวัดชลอให้มีความเจริญรุ่งเรืองและมีสัญลักษณ์จนเป็นที่รู้จักกันดีในลักษณะของพระอุโบสถบนเรือสุพรรณหงส์ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ติดตามเรื่องราวของหลวงพ่อสุเทพว่าก่อนที่ท่านจะมาบวชนั้นท่านไม่ได้คิดว่าจะอยู่ในผ้าเหลืองตลอดไปอย่างเช่นทุกวันนี้ และในที่สุดเมื่อท่านได้เข้าสู่พิธีอุปสมบทซึ่งครั้งนั้นมีพระอาจารย์นวลวัดสุขุมตำบลบางกระบือจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ พร้อมด้วยพระครูสาครธีรธรรมซึ่งสมัยนั้นท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีสุวรรณาราม และเป็นผู้ที่ส่งเสียเลี้ยงดูท่านมาโดยตลอดจัดการให้ณพัทธสีมาวัดศรีสุวรรณาราม
ไปบวชที่กลับไปบวชที่บ้าน เกิด มาเกิดที่บ้านแล้วก็กลับไปอยู่ที่เกาะสมุยเรียนนักธรรมเรียนบาลี กลับไปเรียนบาลีที่นครศรีธรรมราช ก็ได้ศึกษาความรู้ จากพระอาจารย์พระครูพิลาศธรรมคุณเป็นครูบาอาจารย์สอน และก็หลวงปู่สุวัต วัดศรีทวีป ซึ่งเป็นอาจารย์ผู้เรื่องเวท อาตมาก็ได้ศึกษาเราเรียน มาในที่นั่น ออกจากนั้นอาจารย์พระครูพิลาศส่งให้ไปเรียนที่นคร ออกจากนครไปอยู่หาดใหญ่ ไปเรียนอยู่ที่ วัดหาดใหญ่ใน ก็เมื่อเรียนจากหาดใหญ่ในแล้วก็ได้ เดินทางเข้ามาศึกษาที่วัด มหาธาตุ อยู่ที่มากลับมาอยู่ที่วัดพิกุลทอง อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ได้ศึกษาบาลี แล้วก็ไปทำวิปัสสนา ที่ วัดมหาธาตุ
เมื่อท่านได้เป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วท่านก็เริ่มที่จะมีแนวความคิดว่าท่านนิยมที่จะศึกษาเล่าเรียนทางธรรมะมากกว่า และท่านมีความซาบซึ้งในธรรมะต้องการที่จะเรียนรู้ให้ถึงแก่นแท้โดยครั้งนั้นท่านได้ไปเรียนบาลีกับพระครูพิลาศธรรมฐานและหลวงปู่สุวัตแห่งวัดศรีทวีปซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากในยุคนั้น และการที่หลวงพ่อสุเทพท่านได้ศึกษาจากครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ทางด้านการปฏิบัติอย่างแท้จริงนี่เอง ทำให้หลวงพ่อสุเทพท่านมีความเข้าใจในการปฏิบัติได้อย่างลึกซึ้งและถูกต้อง ด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้หลวงพ่อสุเทพท่านไม่ได้นึกถึงการลาสิกขาบทเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ท่านกลับมีความรู้สึกว่าการศึกษาพระธรรมและการปฏิบัติธรรมนั้นคือความสุขที่แท้จริง ท่านจึงได้พยายามศึกษาค้นคว้าโดยการเดินทางไปศึกษาหาความรู้ต่อที่อำเภอหาดใหญ่ ณ วัดหาดใหญ่ในครั้งนั้น ท่านได้ศึกษาและได้ออกธุดงค์ โดยการธุดงค์ของหลวงพ่อสุเทพนั้นท่านจะแตกต่างจากการธุดงค์ จากพระอื่นๆโดยที่ท่านจะใช้ธุดงค์ตามป่าช้าของทุกๆวัดทุกๆแห่งทั่วจังหวัดสงขลา ซึ่งในระหว่างการธุดงค์ทุกครั้งก็ไม่เกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงพ่อสุเทพท่านเล่าให้ฟังว่า
ก่อนที่อยู่หาดใหญ่เนี่ย ในจังหวัดสงขลาในทุกป่าช้าเดินหมด ก็มีในสมัยที่ไปเที่ยวธุดงค์ที่ป่าช้าโคกหนาว อำเภอหาดใหญ่อาตมาก็ไปปักกลดอยู่ที่นั่น ในกลางคืนนี่รถในสมัยนั้นก็ไม่ค่อยมีรถ ครับผม ถนน ไปยืน ยืนติดอารมณ์ติดอยู่นั่นน่ะ เป็นประมาณเกือบสิบนาทียี่สิบยก ยกไม่ขึ้น จะย้ายยกขวาก็ไม่ได้ซ้ายก็ไม่ได้ ยืนนิ่ง เป็นอารมณ์ สงบ และนี่ก็รู้สึกว่ามัน ทำให้จิตใจได้เห็นว่าเออในขณะ ยืนเนี่ยเราเห็นสภาพหนึ่งเหมือนประชาชน นั่งทานอาหารกันเต็มแต่อีก คนพวกหนึ่งกำลังนั่งเกาะเก้าอี้ เพื่อนก็กินอาหารตัวก็คอยเก็บไอ้กระดูกเก็บที่เขาทิ้งทิ้ง อาตมามาพิจารณาให้เห็นว่านี่เป็นนิมิตที่เราเห็นว่าคนมันมีหลายระดับ ไอ้จนก็มีอยากก็มีไอ้พวกที่มีบุญวาสนา
จนกระทั่งปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หลวงพ่อสุเทพท่านก็ได้เดินทางเข้ามาศึกษาด้านกรรมฐาน
มันก็ได้กินอยู่กินดีแต่คนที่ไม่มี
ที่วัดมหาธาตุกรุงเทพมหานคร
ยากจนไม่ได้ทำอะไรก็เก็บ
โดยการที่ท่านมาศึกษาครั้งนี้ท่านตั้งใจว่าจะนำเอาไปเป็นแนวทางการปฏิบัติ
กระดูกนู่นนั่นนี่กินเก็บก็ทิ้งลงก็เก็บ อันนี้ก็มาเห็นได้ว่า
เพราะว่าตนเองนั้นเคยเรียนแต่ในสายวิชาของทางภาคใต้
ในปัจจุบัน คนเนี่ยมันแล้วแต่บุญกุศล
ท่านเรียนอยู่จนกระทั่งจบหลักสูตรที่วัดมหาธาตุแล้ว
เมื่อทำดีมันก็จะเกิดประโยชน์
ท่านจึงได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดพิกุลทอง
มันเป็นบุพกรรมของคน นี่ก็ ทำให้เรา
บางกรวยนนทบุรี
คิดอย่างนี้
เพื่อมาศึกษาต่อบาลี
ส่วนเห็นอย่างอื่นผีผมนางไม้อะไร
และที่วัดพิกุลทองแห่งนี้เองหลวงพ่อสุเทพ
ไม่มี ก็มีแต่ว่าเราเห็นธรรม
ท่านได้ช่วยเหลือทางวัดในการจัดการสอนธรรมะให้แก่ญาติโยมสาธุชนตลอดจนจัดสร้างถาวรวัตถุที่จำเป็นไปจนถึงพิธีกรรมและกิจกรรมสำหรับเยาวชน
เรานั่งเป็นนิมิตอะไรบางสิ่งบางอย่างพวกนี้
เพราะว่าหลวงพ่อสุเทพท่านเน้นหนักทางด้านการศึกษาและหลวงพ่อสุเทพท่านยังเผยแพร่การปฏิบัติธรรมให้แก่สาธุชนที่สนใจ แต่แล้วท่านก็ต้องเดินทางอีกครั้งหนึ่ง และอีกสักครู่เราจะมาติดตามเรื่องราวของหลวงพ่อสุเทพหรือพระครูนนทปัญญาวิมลแห่งวัดชลอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีกันต่อพักกันสักครู่เดียวครับ เมื่อหลวงพ่อสุเทพแห่งวัดชลอบางกรวยนนทบุรีท่านได้เล่าถึงเรื่องราวเมื่อครั้งที่ท่านได้มาอยู่ที่วัดพิกุลทองนานถึงสิบสามพรรษาแล้ว ท่านก็มีเหตุต้องโยกย้ายอีกครั้งหนึ่ง
พศสองพันสี่ร้อยห้า สองพันเก้าสิบห้า เก้าสิบหกก็เก้าเจ็ดก็เดินทางเข้ามาอยู่กรุงเทพ นี่ก็ว่า เป็นเบื้องต้น แล้วก็ มาอยู่วัดชลอวัดพิกุลทองเป็นเวลาสิบสามสิบสี่ปี วัดพิกุลทองบางกรวยเนี่ยแล้วก็ ญาติทางเจ้าหน้าอำเภอ หลวงพ่อพระเจ้าคุณธรรมทานาจารย์ ได้ ส่งให้มาดูแล วัดชลอซึ่งในระยะนั้น วัดก็โทรมมาก
หลวงพ่อสุเทพท่านเดินทางจากวัดพิกุลทองมาจำพรรษาอยู่ที่วัดชลอเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเก้า ในครั้งนั้นท่านเห็นว่าวัดชลอนั้นจริงแล้วเป็นวัดที่เก่าแก่มีอุโบสถที่มีอายุถึงเจ็ดร้อยกว่าปีหรือว่าปลายปลายสมัยกรุงสุโขทัย และถาวรวัตถุส่วนใหญ่ก็ชำรุดทรุดโทรมมากแล้วสมควรแก่การที่จะพัฒนาทำนุบำรุงให้ดีขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนที่ท่านจะพัฒนาถาวรวัตถุก็คือ หลวงพ่อสุเทพท่านได้ตั้งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา ท่านได้เริ่มศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์ให้แก่บรรดาญาติโยมและเยาวชน ทั้งหลาย ได้มีโอกาสเข้าศึกษาธรรมะในวันอาทิตย์และมีการส่งเสริมการศึกษาแก่เยาวชนบางคนที่ท่านส่งเสียเล่าเรียนจนจบการศึกษาระดับปริญญาตรีก็มี หลังจากนั้นท่านก็ขยายการศึกษาภาษาบาลีแก่พระภิกษุสามเณร และหลังจากนั้นหลวงพ่อสุเทพท่านก็เริ่มที่จะพัฒนาถาวรวัตถุโดยท่านเริ่มต้นจากการสร้างกุฏิจากกุฏิเก่าพัฒนาสร้างใหม่เอาของเดิมมาประยุกต์ใช้ไปจนถึงศาลาการเปรียญ เพื่อเป็นที่ศึกษาของพระเณร หรือจะเรียกง่ายๆว่าแทบจะทุกชิ้นที่พัฒนาขึ้นใหม่ในวัดชลอนั้นเป็นผลงานของหลวงพ่อสุเทพแทบทั้งสิ้น จนกระทั่งวัดชลอแห่งนี้มีความเจริญทางด้านวัตถุได้อย่างสวยสดงดงาม และผลงานชิ้นปัจจุบันที่หลวงพ่อสุเทพท่านยังสร้างไม่เสร็จแต่เป็นที่กล่าวขวัญกันมากที่สุดก็ได้แก่พระอุโบสถที่อยู่ในเรือสุพรรณหงส์ ซึ่งหลวงพ่อสุเทพท่านได้เล่าให้ฟังถึงมูลเหตุของการก่อสร้างว่า
ที่เราได้สร้างขึ้นเนี่ยมันเป็นนิมิต เฉพาะ เรือหงส์ แล้วก็ ในขณะนั่ง นอนอยู่ที่ในโบสถ์วัดชลอโบสถ์หลังเก่าเนี่ย ฝันเรือหงส์ลอยมาตรงหน้าอุโบสถพอดี แล้วก็ขยับเขยื้อน ไปลงตรงนั้น อาตมามันนึกว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรเรือตั้งใหญ่เป็น นิมิตดีของวัดแล้วก็ สร้างเรือ ขึ้นก็ เรือก็มีอยู่แล้วก็เห็นโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์เก่า ตั้งเจ็ดร้อยกว่าปี โบสถ์เจ็ดร้อยกว่าปีที่ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอาสมัยปลายสุโขปลายสุโขทัยต้นอยุธยา แล้วก็ เออนี่ชัดรอยว่า โบสถ์ขึ้นไปไหว้บนเรือ จึง นึกว่าโบสถ์หลังนี้ก็เก่าแก่มากแล้ว ยากที่การจะก่อซ่อมแซม จึงจะจัดสร้างโบสถ์หลังใหม่ขึ้น ก็ เอาโบสถ์ไปไว้บนเรือ กลายเป็นโบสถ์สุพรรณหงส์ เมื่อโบสถ์สร้างโบสถ์ขึ้นมา เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วก็เอซุ้มพัดนี่เราจะทำยังไง โบสถ์เป็นสูงอย่างนี้ต้องต้องทำเรืออีกสองลำรอรับซุ้มพัทเสมาเป็นเรืออนันตนคราช อันนี้ โบสถ์ก็เป็นเรือหงส์ก็รับอุโบสถ อนันตนคราชก็รับซุ้มพัทเสมา จึงสร้างขึ้นสามลำ
เส้นทางสู่ความสงบร่มเย็นในจิตใจนั้นมิใช่ของหายาก แต่หากท่านผู้ชมท่านใดมีความว้าวุ่นในจิตใจ หาหนทางออกของชีวิตไม่ได้ พระพุทธศาสนาเส้นทางสู่หนทางธรรมะ ยังเปิดให้ท่านหาความสงบร่มเย็นได้อย่างไม่จำกัดวัยไม่จำกัดฐานะ และท้ายที่สุดนี้จะขออำนวยอวยพรท่านผู้ชมทุกท่าน ด้วยพรอันเป็นสิริมงคลชัยจากพระเกจิอาจารย์ผู้มีนามว่าพระครูนนทปัญญาวิมลหรือหลวงพ่อสุเทพแห่งวัดชลออำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีสู่ทุกท่านที่ชมรายการเปิดบันทึกตำนาน อยู่ณบัดนี้
ญาติโยม วันนี้ก็ อาตมาก็ขอบารมีแห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ทำมาแล้วตั้งร้อยชาติแสนชาติ บุญกุศลที่อาตมาได้ทำมาแล้วและในปัจจุบันและอดีตชาติ ขอจงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ดวงใจของท่านสว่างสงบเยือกเย็น และพยายามนั่งทำให้สว่างสงบเยือกเย็นไม่ต้องไปคิดอยากได้โน่นอยากนี่เพื่อได้อยากไม่ร้อนไม่หนาว มีความเยือกเย็นสงบเย็นแล้วนั่นแหละเป็นหัวใจสำคัญ ที่ท่านได้ของดี ขอความจริงอันเนี้ยจงให้ท่านทุกท่าน ประสบลาภยศสรรเสริญ ด้วยอำนาจของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้า จงบันดาลให้ท่านทุกท่านและ คณะช่างภาพ ทุกท่านที่มาวันนี้ ขอให้ท่านจงประสบ ความสำเร็จทุกประการเถิด ยังชโนมยานาภูติตังบาลยังชิมปลีนาชาลิติพุทธสังเมกมาลังโลเกลาเปนะมุตตโมยังยังชานาปทังยาตินิกเมลาจพานิโนสปปทาปุสิโตโหติเทวาสปะเทวาสุปนิมิตาตุมหาโพธิงพุทธรูปังภวันตุเมเทวตาชิมพรีรักกิตวานุวัติโสชิมปริยายาตาทาเนนิสิทธิโอมประภายจะไรผัดลอยเลี้ยวปลิวไปกระดลใจเทพยดาทั้งหลายลูกเทวดาทั้งหลายจงช่วยดลบันดาลให้ท่านจงมีความสุขความเจริญนึกอะไรได้ดังความปรารถนาทุกประการเถิด รวยเอาละ